ครับ ตอนนี้เราก็เดินมา ข้างในนะครับ อ่า ทางนี้เป็นหัวแตะนะครับ อันนี้ครับ ปลูก ไม่รู้ปลูกอะไรครับ ปลูกข้าวหรือเปล่า ลงมาทางนี้ก็จะไป อันนี้เป็น น้ำแม่ตุ๋ยนะครับ อันนี้เขามาลอยกระทงหรือว่าปลาปล่อยตรงนี้ไม่ได้ครับ นะครับ ติด ติดแม่น้ำตุ๋ยนะครับ เส้นนี้ก็จะไปออกที่สบตุ๋ยนะครับ อีกประมาณสัก หนึ่งกิโลนะครับ จะออกลงไปที่สบตุ๋ยนะครับ แม่น้ำตุ๋ยตรงนี้นะครับ นะครับ บรรยากาศเย็นมากครับตอนนี้ นี่ครับ เดิน เดินขวาครับ เราจะเดินขวา ไปที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ที่ อ่า สานด้วยฟางข้าวนะครับ นี่ครับ คนปลูกหน้านะครับ เจดีย์ตรงนี้ กำลังสร้างนะครับ กับ อ่า องค์พระวิหารนะครับ ที่เรา เข้ามาที่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ บรรยากาศดีครับ ไม่มี คนเลยครับ ตอนเย็นนะครับ นี่ครับ เคยเห็นนะครับ อันนี้ต้น คนเมืองเรียกว่าต้นตากบนะครับ ลูกมันอร่อยครับ หวานครับ อันนี้ อันนี้ยังไม่สุกครับ ไม่สุกเลยครับ ถ้าสุกมันจะออกเป็น แดงๆนะครับ แดงๆ หวานมากครับ สมัยเด็กๆ เอ่อ ชอบเลยครับ สมัยเป็นตอนเด็กๆ ชอบกินมากนะครับ ลูกนี้ต้น ลงมาตากบ นี่ครับ ตอนนี้เขา นี่ครับ สะพานขัวแตะวัดป่าเจ้าพระอุดมพรครับ อยู่ในเขตเทศบาลตำบลป่าแฮวครับ อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ห่างจากตัวเมืองมา ไม่เยอะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสองโลนะครับ นี่คงจะเป็นกุฏิ ของพระนะครับ ตอนนั้นก็เป็นรถไถนากำลังไถนานะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์